วันนี้โค้ชจะพาพี่ๆนะคะมาทำการตัดต่อคลิปวิดีโอใน CapCut ซึ่งง่ายมากๆ ในกรณีนะคะที่ เราทานสินค้าใน Droprich ครบ เจ็ด วัน เราทำคลิปวิดีโอเนี่ยครบ เจ็ด วัน แล้วเราเอามาตัดต่อใน CapCut เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะทำเป็นคลิปสวยๆได้อย่างไรนะคะ ซึ่งใน CapCut ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้นไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะไปกดที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ โปรเจกต์ใหม่เพื่อเอาภาพพื้นหลังค่ะนะคะ เป็นเรื่องที่รูปภาพภาพพื้นหลังที่เราเนี่ยเลือกแก้ไขไว้แล้วว่าเป็น สามต่อสี่ ก็จะได้รูปขนาดนี้นะคะ หลังจากที่เราเลือกรูปภาพ สามต่อสี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดที่เพิ่มค่ะ ก็จะเป็นชั้นที่หนึ่ง เห็นไหมคะ เลเยอร์ที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง มันจะมีแค่สามชั้นแล้วจบเลยง่ายมากๆ หลังจากนั้นเราจะไป layer ที่สอง หรือว่าชั้นที่สอง โดยการที่เลือกรูปนะคะ เขาเรียกว่าเลือกวิดีโอนะคะ ที่เราตัดต่อ เจ็ด วันไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปกดที่คำว่าภาพซ้อนเพื่อจะให้มันทับภาพพื้นหลังนะคะ กดไปที่ภาพซ้อน แล้วก็กดเลือกวิดีโอนะคะ ที่เราตัดไว้แล้วนะคะ ใน ใน CapCut นี่แหละ เจ็ด วันต่อกันนะคะ อ่า สมมติว่าอันนี้เป็นคลิปวิดีโอ เจ็ด วันละกัน แล้วกดไปที่เพิ่ม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้คลิปวิดีโอนะคะ มาทับ อ่า ชั้นที่สอง เห็นไหมคะ อ่า ชั้นที่สอง ทีเนี้ยภาพพื้นหลังเนี่ยมันเป็น สามต่อสี่ แต่คลิปเนี่ยมันไม่ใช่ สามต่อสี่ มันเลยยังไม่สวย เราสามารถเลือกนะคะ รูปเนี่ยหรือว่าวิดีโอเนี้ยให้เป็น สามต่อสี่ ได้ด้วยการที่ไปเลือกตรงนี้ค่ะ ไปเลือกที่คำว่า อ่า แปลงร่างสอง ข้างล่างตรงนี้ แปลงร่างสอง กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นไปกดที่ครอบตัดค่ะ แล้วเราก็สามารถไปเลือกเป็น สามต่อสี่ ได้นะคะ นี่ สามต่อสี่ แล้วก็เลื่อนให้มันสวยงามนะคะ เลื่อนให้มันสวยงามแบบนี้ อ่ะ หลังจากนั้นกดติ๊กถูกค่ะ เราก็จะได้เป็นวิดีโอแบบนี้ และในวิดีโอแบบนี้เราสามารถที่จะขยายได้อีก เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหม ขยายย่อได้หมดเลยนี่ ให้มันกรอบสวยๆ แล้วก็สามารถทำได้แบบนี้ อ่ะ กดเอาแบบนี้แล้วกัน กำลังดีนะคะ แล้วก็เราเลื่อนนะคะ ภาพพื้นหลังเนี่ย ตรงนี้กดหนึ่งครั้งให้มันเป็นสีขาว แล้วลากมาให้เท่ากับวิดีโอค่ะ ลากยาวมาให้เท่ากับวิดีโอเลย อ่า ให้มันพอดี balance กันตรงนี้นะคะ ค่อยๆลากไป ง่ายค่ะใน CapCut ถือว่าง่ายมากๆเลยในการตัดต่อนะคะ เลื่อนไปเลย อ่า นี่ๆๆประมาณนี้ อ่า โอเคไหมคะ อ่า ให้มันพอดีกันแบบนี้ เอาแบบพอดีกันนะ อ่ะ แล้วถ้ามันมีในส่วนของลายน้ำ CapCut ก็สามารถตัดได้ อ่า ต่อไปชั้นที่สามคืออะไร เราได้สองชั้นแล้วนะ ชั้นที่สามคืออะไรเอ่ย ชั้นที่สามนะคะ เป็นการที่ อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนไปก่อน ชั้นที่สามเป็นอาจจะเป็นรูปที่เราตัดไว้แล้วมาแปะ หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราตัดไว้แล้วมาแปะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าชั้นที่สามจะเป็นอย่างไร กดที่ภาพซ้อนเหมือนเดิมด้านล่างค่ะ แล้วก็ไปกดที่เลือกนะคะ อ่า เลือกรูปภาพของเรา โค้ชก็จะเลือกนะคะ เป็นตัวนี้ที่เราตัดไว้แล้วนะคะ อ่า นะคะ ตัดไว้แล้วเห็นไหม อ่ะ เลือกปุ๊บ มันก็จะเป็นแต่ผลิตภัณฑ์มาอย่างเดียวเห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ย่อขยาย ย่อขยายได้ตรงนี้ เราเอามาไว้มุมๆนะคะ เอามาไว้มุมๆตรงนี้ อ่า แล้วแต่เราชอบนะ โค้ชก็เลือกไว้มุมตรงนี้ละกันนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปก็แล้วแต่เราวางแล้วมันสวยงามแบบนี้ อ่ะ แล้วหรือ หรือว่าเราจะเอารูปของเรามาแปะก็ได้ที่เราตัดไว้แล้ว หรือจะเอาภาพ before after ได้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ให้มันอยู่เท่ากันเหมือนเดิม เห็นไหม สามอันนี้ต้องอยู่เท่ากันเหมือนเดิม เลื่อนไปเลยนะคะ อ่ะ เลื่อนไป แบบนี้ค่ะ เลื่อนไปเลย นี่เลื่อนไปให้มันเท่ากันนะ มันง่าย <chuckles> มันง่ายมากเลย อ่ะ เลื่อนไปเลยค่ะ ไปเลย ไปเลย อ่า นี่ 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 พอดีแล้ว พอดีแล้วนะคะ สามอันนี้พอดีกันแล้ว อ่า เห็นไหม สามชั้นง่ายไหมคะ สามชั้นง่ายไหม หลังจากนั้นเราก็จะใส่หัวข้อนิดนึง ตัวหนังสือ ตัวหนังสือ หัวข้อนิดนึง ตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือก็ อ่า เราก็จะใส่ที่ข้อความ ตัว ที เห็นไหม ข้อความ อ่ะ ใส่ว่าอะไรดี ตัวหนังสือนะคะ เพิ่มข้อความ เขาก็จะใส่คำว่า ไฟเบอร์ดีท็อกล้างลำไส้ อ่ะ สมมุติ ไฟเบอร์นะคะ ไฟเบอร์ดีท็อกล้างลำไส้ อ่า ดีท็อกล้างลำไส้ ตรงนี้ ล้างลำไส้ อ่า แบบนี้นะคะ เมื่อเราเลือกแล้วเนี่ย ตัวฟอนต์หนังสือเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนมาก เพราะมันเป็นภาษาไทย ถึงเราเลือกตัวอื่นมันก็ไม่ได้เปลี่ยน เห็นไหมคะ มันไม่ค่อยเปลี่ยน อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็เลือกเป็น system อันนี้ไปแล้วกัน สไตล์เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ มีหลายแบบเห็นไหมคะ นี่เลือกได้เลย สไตล์ โค้ชก็จะขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน นี่นะคะ เลือกได้เลยนะ ชอบไหมแบบนี้ อ่า ชัดไปหรือเปล่า หรือว่าชอบเป็นแบบนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้ แต่ว่าโค้ชเอาอันนี้ละกัน มันเด่นดี มันเด่นดี อ่า นี่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเลื่อนย่อขยายได้หมดเลยนะคะ นี่ต้องลองเล่นดูนะคะ สนุกสนุก อ่ะ ประมาณนี้ อ่า โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็กดเครื่องหมายติ๊กถูก อ่ะ เราอาจจะเล่นตรงนี้ก็ได้อีกนะ มีเอฟเฟกต์ด้วย เอฟเฟกต์ อ่ะ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์นะคะ เราชอบไหม นี่ ชอบหรือเปล่า สีสันแบบนี้เราชอบไหม เห็นไหมคะ สีสันแบบนี้ชอบไหม นี่ แบบนี้ชอบไหม แบบนี้ชอบไหม เลือกได้เลยนะคะ เอฟเฟกต์เนี่ย อ่ะ ถ้าเราชอบแบบนี้เราก็เลือกตัวนี้ได้ เราก็สามารถเลือกตัวนี้ได้ อ่า แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเราเอาไหม ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เท่ๆ เอาไหมแบบเนี้ยตึ้งน
ไฟเบอร์ตัวนี้สำหรับคนี่ที่มี
เอาไหม ชอบไหม เห็นไหมคะ แต่ว่าอะไรที่มันมีคำว่าโปรน่ะ อย่า อย่าไปเลือก เพราะว่าเราจะเสียตังค์นะคะ แบบนี้เอาไหมตึ้ง
ไฟเบอร์ตัว
อ่า เห็นไหม อ่า เห็นไหมอ่า
ไฟเบอร์ตัว
หรือว่าชอบแบบไหนก็เลือกเลย ก็เลือกเลยแล้วกัน นะคะ ชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้อ่ะกดเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน
ไฟเบอร์ตัว
ไฟเบอร์ ดีท็อกซ์ ล้างลำไส้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ bubble เนี่ย เราก็เลือกได้อีกนะ จะเป็นรูปพงรูปภาพอย่างนี้เห็นไหม มันก็จะมีให้เลือกแบบเนี้ยเยอะแยะเลยนะคะ แต่ไม่เอาก็เอาเหมือนเดิมแบบนี้ไป อ่ะ กดก็เลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน แล้วก็กดที่เครื่องหมายติ๊กถูก หลังจากนั้นนะคะ <coughs> ก็เลือกตัวข้อความเนี่ยให้มันเท่ากันเหมือนกัน เห็นไหม เลือกให้มันเท่ากันเลยนะคะ ทั้งสามชั้นนะคะ ให้เท่ากันหมดเลย เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลย ตรงนี้นะคะ <coughs> ในคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะเป็นเสียงของเรา หรือว่าเราอาจจะแบบว่าไม่ใช้เสียงเราเป็นเสียงดนตรีได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าโค้ชใช้เป็นเสียงของตัวเองนะคะ ตรงนี้เสียงของตัวเองอะ ถ้าเราจะใช้เป็นเสียงดนตรีก็สามารถเลือกที่ระบบเสียง เลือกที่คำว่าเสียงได้ แต่ว่าโค้ชจะไม่ใช้ เพราะว่าจะใช้เป็นเสียงของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคลิปวิดีโอตรงเนี้ยก็ถือว่าเสร็จแล้ว สามชั้นด้วยกัน ชั้น อ่า เขาเรียกว่าตัวล่างสุดเป็นกรอบใช่ไหมคะ แล้วก็วิดีโอทับมา แล้วก็เป็นรูปผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นรูปของเราก็ได้ แล้วก็จะมีตัว อ่า ข้อความนะคะว่า อ่า ตัวนี้คืออะไร อ่า หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แค่นี้เอง แล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้ค่ะ กดบันทึกได้เลยนะคะ เราต้องหัดเล่นนะ อ่า กดบันทึกก็รอ เมื่อมันบันทึกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย วิดีโอเนี่ยมันจะอยู่ใน CapCut อยู่ใน CapCut เวลาที่เราจะมาแก้ไขอะไรแบบเนี้ยก็ง่ายมากๆเลย แล้ววิดีโอเนี่ยมันจะไปอยู่ในคลังรูปภาพอีก อยู่สองที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอยู่จริงไหม อ่า นะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปที่มันใช้งานง่ายอะ สะดวกสบาย สวก็ทำได้นะ อันนี้เป็นห่วงสวนะ นะคะ ก็เลยหาอะไรที่มันง่ายๆเนาะ แล้ว แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันง่ายๆสบายๆอยู่แล้วนะคะ ก็เจออันนี้พอดีเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ สเต็ปการทำเนี่ยคือทุกคนทำได้ แค่ดูคลิปนี้ก็ทำได้แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนนะคะ ลองไปดูก่อน ให้มันบันทึกเสร็จเรียบร้อย พอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย มันไปอยู่ใน CapCut จริงหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ไปอยู่ใน CapCut ไปอยู่ใน CapCut เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมวิดีโอเห็นไหมคะ
ไฟเบอร์ตัวนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของ
อ่า และมันไปอยู่ในคลังรูปภาพจริงหรือเปล่า ไปดูค่ะ นะคะ ไปหาคลังรูปภาพก่อน อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่รูปภาพ รูปภาพ ไปดูค่ะ นี่ไง เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆลองไปทำกันดูนะคะ มันง่ายมากๆ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ